สวัสดีค่ะทุกคน คิมออนไลน์ช้อปปิ้งนะคะ วันนี้นะคะ คิมออนไลน์ช้อปปิ้งก็อยากจะแนะนำบริษัทเกาหลีอีกหนึ่งบริษัทนะคะสำหรับสายสกินแคร์นะคะ ตัวนี้เป็นบริษัทที่ชื่อว่า ST BIO นะคะ เป็นในเรื่องของสกินแคร์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของฟิลเตอร์ต่างๆด้วย ฟิลเตอร์ที่เรามาฉีดเข้าหน้า แล้วก็คลินิกศัลยกรรมใช้ทุกคนเนี่ยแหละนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เริ่มกันด้วยแรกกันเลย จริงๆแล้วเขามีหลายตัวมากๆเลยนะคะ สินค้าเขาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิดเลยนะคะ วันนี้ก็จะขอแนะนำเพื่อนๆก่อนละกันนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวแรกเขาเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้จะช่วย lift up ผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ ก็จะรูปลักษณ์ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาส่งออกต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายประเทศมากเลยนะคะ ดังนั้นสินค้าของเขาเนี่ยก็จะทำออกมาในรูปแบบที่ดูเป็นสากลนะคะ ตัวนี้จะมีความจุทั้งหมด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้ทาหน้าเป็นเรื่องของเซรั่มนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของ Cell Factory นะคะ Beam Cell Glow นะคะ เป็น แอมเพอร์ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองเนี่ยจะเป็น แอมเพอร์ นะคะ ใช้ทาหน้านะทุกคน แล้วก็จะมีตัวสีเขียว สีเหลืองเนี่ยจะเป็นสูตร Glow นะคะ สีเขียวนะคะทุกคนจะเป็นสูตรแบบว่าเป็น Shooting Calming นั่นเองนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าลดพวกผื่นแพ้อะไรต่างๆนะคะ สีเหลืองก็จะเป็นให้ออกผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสนะคะ ส่วนสีขาวนะคะก็คือช่วยในเรื่องของ Hydra Cell เซลล์ต่างๆ ในการซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ สามสูตรของเขาค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะมีในขวดสีแดงแบบนี้ เป็นสินค้าใหม่นะคะ อันนี้ออกตามมาทีหลัง หลังจากที่เราได้คุยกับทางบริษัทแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มีข้อมูลนะคะ ในเรื่องของมาสก์หน้าตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง บล็อกเกอร์ ก็จะนิยมมากๆนะคะ นี่เป็นรูปรีวิวของเขาจากคนที่ใช้จริงๆนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Qnex Mask Pack นะคะ หนึ่งเซตเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ ทุกคนเห็นอยู่หน้าจอเนาะ หนึ่งเซตเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ ก็ เป็นมาสก์ชีตที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้มันจะมีบางตัวที่เป็นตัวใหม่เข้ามาด้วยนะคะ นี่ก็จะขอพูดในส่วนที่นี้ได้เข้าร่วมประชุมมานะคะ เฉพาะตัวที่เขา ให้ราคามาแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนก็ยังจะอยากได้ราคาตัวใหม่ๆ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ เพราะเรามีคอนแทคอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยก็คือ Qnex Daily Serum นั่นเองนะคะ เป็นตัวเซรั่มของเขานะคะ บรรจุ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ต่อ หนึ่ง ขวดนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของ ดี เอ็น เอ ของแซลมอนนะคะ กลูตาไทโอน คอลลาเจน ไฮยาลูรอนิกแอซิดนะคะ แล้วก็เปปไทด์คอมเพล็กซ์ ก็คือวิตามินที่หลากหลาย ช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่น ฟูขึ้น อิ่มน้ำขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ทางร้านนะคะ ยังไม่ได้มี รายละเอียดนะคะ แต่ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามได้ เดี๋ยวทางร้านก็จะติดต่อกับทางบริษัทให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นเซตนี้ค่ะ เซตนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของให้ผิวพรรณบรรเทาผื่นแพ้อาการแพ้ทั้งหลายแหละค่ะ ตัวนี้เป็นแนวกึ่งกึ่งการรักษา ไม่ใช่เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะคะ ตัวที่เห็นด้านซ้ายสุดเป็นในเรื่องของเซรั่มค่ะ เป็นในเรื่องของเซรั่มนะคะ สำหรับตัวถัดมาเป็น Formula Principle นะคะ ดูในเรื่องของผื่นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไปในเรื่องของ Mask Lotion ค่ะ ตัวนี้เป็น Mask แผ่นนะคะ เป็น Mask แผ่น อ่ะ ตัวนี้นะคะมีข้อมูลนะคะ ตัวนี้ก็คือ อ่า Benesteam ซี บี ซี เอ็ม Cream นั่นเองนะคะ จะช่วยปกป้องผิวนะคะ ช่วยให้ผิว ลดอาการผื่นแพ้ต่างๆได้นะคะ ลดเอฟเฟกต์ต่างๆที่โดนมาได้ นอกจากนั้นก็ยังช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวยาวนานนะคะ ในการทาหนึ่งครั้งถึงหนึ่งร้อยชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นครีมบาล์ม formulation ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของดูแลผิวพรรณนะคะ เป็น whitening เป็นครีม sleeping pack แล้วก็เป็น oil to foam นะคะ ปั๊มออกมาแล้วมันจะเป็นแนวโฟมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ของเขานะคะ เห็นได้ว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาผลิตเครื่องสำอางหรือสกินแคร์ที่ค่อนข้างจะหลากหลายมีหลายลายนะคะ และแต่ละลายก็จะชื่อไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะชื่อว่า Lantry นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้ก็ลายเดียวกัน อยู่ในอันเดียวกันนะคะ ของอาหารก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพจนี้จะเป็นเพจที่ทำในเรื่องของสกินแคร์ซะมากกว่านะคะอ่ะอย่างลายนี้ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งละ ชิโคซอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คิวเน็กซ์ นะคะ ก็คือจะค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เป็นบริษัทใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ คือรับผลิตนะคะ ทำ เอฟ โอ บี ด้วยก็คือรับผลิต เขามีสูตร คุณอยากมีแบรนด์ของตัวเองเหรอ ได้สิรับผลิตให้นะคะ ซึ่งเขามีแบบยี่ห้อแบบเยอะมากหลากหลายนะคะ รับผลิตแล้วก็ต้องการที่จะซื้อเขาก็จะขายให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ นอกจากที่จะรับผลิตแล้วเนี่ย เรื่องของ information หรือ infographic เนี่ยเขาก็จะทำให้ด้วยนะคะ ให้เราไปโพสต์ขายได้เลย คือครบวงจรนะคะ บริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่มาก ก็ที่อยู่หน้าเว็บของเขานะคะ ก็คือสามารถที่จะสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องหมายคุณภาพต่างๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องหมายที่ทุกคนเห็นที่เป็นวงกลมสีเขียวนี้นะคะ เอช เอ ซี ซี พี อันเนี้ยก็เป็นเครื่องหมายที่เขาให้ในเรื่องของคุณภาพและความใส่ใจตั้งแต่เริ่มแรกในการหาวัตถุดิบมาทำนะคะ แล้วก็ปลอดภัย อันนี้คือมาตรฐานของเขานะคะ คอลลาเจน ออรัล ไบโอฟิล์ม อันนี้น่าจะเกี่ยวกับสายตานะคิดว่านะคะ มีสินค้าใหม่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยหลังจากที่คุยนี่คือเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ หรือจะสอบถามไปเองก็ได้ แต่รับรองว่าราคาของเราไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าเราคุยกับเจ้าของโรงงานโดยตรงนะคะ อัตราต่อรองเราดี แล้วก็ ให้ได้ในราคาพิเศษแบบที่ถ้าคุณ walk in เป็น no name เข้าไปเนี่ยไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ST BIO ค่ะ สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าราคาส่งอ้าวลืมบอกไปว่าบริษัท ST BIO นะคะ มีการจำกัดขั้นต่ำในเรื่องของการสั่ง หมายถึงว่าต้องสั่งมีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ขึ้นไปถึงจะได้ราคานี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการลงทุนที่เยอะนิดนึงนะคะ เป็นวงธุรกิจที่อาจจะใหญ่ขึ้นมาจาก เอส เอ็ม อี สักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะคะที่ Kim online shopping นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าใน Shopee นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี นะคะ Kim Online Shopping ดอทแปดสิบแปด ใน ไอ จี นะคะ สอบถามมาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คิมออนไลน์ช้อปปิ้งก็ไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยววิดีโอหน้านะคะ ยังมีบริษัทอีกหลากหลาย แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายเลยค่ะ ที่อยากจะนำเสนอนะคะ ลองติดตามดูกันได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะคะ ฟังเพลินๆกันนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ